อีก สองพัน แชร์ หนึ่งขออีก สองพัน แชร์ค่ะหนึ่งจะให้ลูกค้าดูเลขธูปแล้วใครเข้ามาแล้วฟังให้ดีนะหนึ่งให้เป็นเพียงแค่แนวทางหนึ่งไม่รับค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟไม่รับแม้แต่บาทเดียวไม่รับเลยเพราะฉะนั้นลูกค้าเข้ามาแล้วลูกค้าอยากได้แนวทางจากหนึ่งลูกค้าเอาไปเลยแล้วไปซื้อได้เลยแล้วลูกค้าจะถูกกี่หมื่นกี่แสนกี่ร้อยกี่พันกี่บาทก็ตามหนึ่งไม่รับค่าน้ำใจลูกค้าทั้งนั้นหนึ่งขอแค่เพียงลูกค้าเข้ามาแล้วลูกค้าช่วยหนึ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนึ่งหน่อยแค่นั้นพอนะคะแอดมินเช็คคนดูตอนนี้กี่คนคะและยอดแชร์กี่แชร์คะหนึ่งจะให้แคปแล้วค่ะ
สามหมื่นแปด
เอาปู่ลงมาได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ลงมา
ขอเขาเอาลงมาให้ลูกเพจขอพรได้ไหมคะ
ตั้งเลย
อามอุ้มปู่ไปอุ้มลูกแก้วลูกแก้วไม่ต้องเอาลงมา เอาแค่ลูกแก้วที่อยู่กับปู่ แล้วก็เอาลูกแก้ววางไว้บน โต๊ะที่ดีที่สูงอะที่เราไม่ไม่เดินข้าม หรือตรงโต๊ะทำงานบอสก็ได้ลูก เสร็จแล้วก็ยกโต๊ะออกมาโต๊ะที่วางปู่อยู่อะเดี๋ยวหนึ่งเอาปู่มามาให้ขอพรกันนะคะทุกคน แล้วก็จะแคป ขอพรบนบานศาลกล่าวได้เลยนะคะ ไม่เคยเชื่อค่ะพูดตรงๆว่าไม่เคยเชื่อเรื่องพญานาคเลยแต่เจอและสัมผัสและโดนกับตัวเอง ก็เลย เดี๋ยวเตรียมดูคลิปแล้วแคปหน้าจอเดี๋ยวหนึ่งจะให้เลขขันน้ำมนต์ครูบาใครอยากได้เลขขันน้ำมนต์ครูบารบกวนกดหนึ่งขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยใครอยากได้เลขขันน้ำมนต์ครูบารบกวนกดหนึ่งขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปเลขขันน้ำมนต์ครูบาด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้แคปเลขขันน้ำมนต์ครูบาด้วย เอ้า ฉันไม่เห็นได้ดูว่าเป็นแบบนี้ มันเหมือนเม็ดๆแบบเนี้ย เห็นปะ เนาะ ไม่มี อันนี้มี มาเดี๋ยวเตรียมแคปหน้าจอนะคะทุกคนค่ะกี่คนแล้วคะ
คนดูสี่หมื่น แชร์สองหมื่น
ปู่มาแล้วค่ะ แอดมินรบกวนไม่เดินระเวิกนะคะ ปู่ขา อันนี้เป็นเอ่อ ปู่ที่ครูบาไก่นำมาให้กับหนึ่งนะคะก็จะมีปู่ด้วยมีลูกแก้วด้วยนะคะ ซึ่ง ไม่รู้จะ บอกว่ายังไงอามขยับเข้ามาให้บอสหน่อยได้ไหมอะ ไกลบอสไปหนูขยับ ขยับโต๊ะเข้ามาหน่อย ทุกคนจ๋าจับก่อนถ้าหนูไม่จับคว่ำแน่ เอฟอุ้มก่อนลูกแล้วก็ขยับโต๊ะมา อีกค่ะ อีกค่ะอ่ะพอ อ่ะ ปู่ขา ปู่ขา ปู่ให้โชคพวกหนูนะคะ หากรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหก มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาเลขธูป หรือเลขรัฐบาลไทยที่หนูให้ หนูจะปรับขนาด รูปปั้นปู่ ตรงกลาง ให้เป็นขนาดเก้าเมตร และสถานที่ตรงนั้น หนูจะให้ชาวบ้านมาทำมาหากินโดยที่หนูจะไม่เก็บเงินค่าเช่า ที่สักบาทเดียวจะไม่เก็บเงินทำบุญสักบาทเดียว ขอให้ปู่เมตตาหนูขอให้ปู่เมตตาลูกเพจหนูนะคะ เตรียมนะคะ เลขธูปปู่ เอา คลิปเสียไปใส่ระบัดนี้ เลขธูปปู่นะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะคะ หนึ่งบอกเลยว่าหนึ่งให้เป็นเพียงแค่แนวทางเลขธูปนี้เป็นเลขที่หนึ่งจุดในพิธี นะคะ ในพิธี ปู่ขาหนูขอบารมีปู่ ช่วยลูกหลานนะคะ ให้ลูกเพจหนูถูกหวย ให้สมาชิกในกลุ่มถูกหวย นะคะปู่ขา งวดที่แล้ว ปู่ให้สามแปด งวดก่อนหน้านั้นหลุดงวดงวดวันที่ จุดขอครั้งแรกงวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่จุดงวดแรกได้สามศูนย์เจ็ดสามตัวตรงจุดครั้งที่สองได้เก้าศูนย์เก้าหลุดนะคะจุดครั้งที่สามคืองวดที่ผ่านมานะคะได้เก้าสามแปดนะคะงวดนี้ดูเอาว่าปู่ให้เลขอะไร ดูเอาว่าปู่ให้เลขอะไรใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลย ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลย นะคะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลย ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยค่ะ ใครเข้ามาดูแล้วบอกว่าเฮ้ยฉันไม่แน่ใจอะว่าฉันจะตีเป็นเลขอะไรดีเดี๋ยวหนึ่งมีให้แคปค่ะ เดี๋ยวหนึ่งมีให้แคป อ่า หนึ่งขออีก สองพัน แชร์ค่ะหนึ่งจะให้ลูกค้าดูเลขธูปแล้วใครเข้ามาแล้วฟังให้ดีนะหนึ่งให้เป็นเพียงแค่แนวทางหนึ่งไม่รับค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟไม่รับแม้แต่บาทเดียวไม่รับเลยเพราะฉะนั้นลูกค้าเข้ามาแล้วลูกค้าอยากได้แนวทางจากหนึ่งลูกค้าเอาไปเลยแล้วไปซื้อได้เลยแล้วลูกค้าจะถูกกี่หมื่นกี่แสนกี่ร้อยกี่พันกี่บาทก็ตามหนึ่งไม่รับค่าน้ำใจลูกค้าทั้งนั้นหนึ่งขอแค่เพียงลูกค้าเข้ามาแล้วลูกค้าช่วยหนึ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนึ่งหน่อยแค่นั้นพอนะคะแอดมินเช็คคนดูตอนนี้กี่คนคะและยอดแชร์กี่แชร์คะหนึ่งจะให้แคปแล้วค่ะ เอาปู่ลงมาได้ไหมคะ เดี๋ยวหนึ่งมีให้แคป อ่า พรปู่ได้เลยนะคะหนึ่งบอกก่อนนะหนึ่งให้เป็นเพียงแค่แนวทางถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยหนึ่งไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าบางคนน่ะได้เลขมาสามตัวตรงๆไม่ชอบไม่ซื้อก็มีนะคะแต่หนึ่งบอกเลยว่างวดนี้เป็นงวดที่ปู่ให้เลขเราสวยมากๆแล้วในพิธีคือแบบ เกิดเหตุการณ์ปาฏิหาริย์หลายสิ่งหลายอย่างมากๆนะคะ ลูกค้าในกลุ่ม วี ไอ พี จะได้ซื้อเลขก่อนจะได้เห็นเลขก่อนไม่ต้องแปลกใจนะคะเพราะว่าหนึ่งหนึ่งได้ทำตั้งแต่วันที่บวงสรวงเสร็จหนึ่งได้เอาลงให้กับให้กับลูกเพจได้ซื้ออ่าให้กับสมาชิกในกลุ่มได้ซื้อก่อนไปแล้วนะคะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยนะคะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อย เดี๋ยวหนึ่งจะให้คุณแคปต่อนะคะว่าหนึ่งเห็นเป็นเลขอะไร อ่ะ ทุกคนเห็นแล้วนะ หนึ่งไม่รู้นะว่าพวกคุณเห็นอะไร แต่หนึ่งตีเป็นแบบนี้ค่ะ หนึ่งตีเป็นแบบนี้ค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วนะคะใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์งวดนี้รวยขึ้นมาค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์งวดนี้รวยขึ้นมาค่ะ อย่าดราม่าแบบรอบที่แล้วนะคะบอกแล้วนะคะว่าต้องรอให้หนึ่งเอาให้ดูก่อนนะคะว่าหนึ่งเห็นเป็นเลขอะไรหนึ่งตีเป็นเลขอะไร นะคะไม่ใช่กูเห็นแบบเนี้ย แล้วก็มาโวยวายว่าเอ้าทำไมฉันไม่ได้ทำไมเธอได้ทำไมฉันไม่ถูกทำไมเธอถูกทำไมฉันเห็นเป็นเลขนี้ทำไมเธอเห็นเป็นเลขนั้นรอหนึ่งก่อนค่ะ เพราะหนึ่งเป็นคนเอาเลขธูปปู่มาให้กับพวกคุณ นะคะคุณก็ต้องเชื่อหนึ่งด้วยคุณก็ต้องฟังหนึ่งด้วย พรุ่งนี้นะคะ หลังหวยออกหนึ่งจะไปหาอาจารย์ เลขเข้า แอดมินเตรียมตัวเลยค่ะ พรุ่งนี้เลขเข้าแน่ มีความมั่นใจว่าพรุ่งนี้เลขเข้าแน่นอน ใครที่จะรอแคปใบของหนึ่งรอสักครู่นะ ที่เพจน่าจะได้เกรดนี้ ใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยหนึ่งจะเปิดคลิปธูปแล้วค่ะ ฮะ สามร้อย ลูกค้าค่ะหนึ่งขออีก สองพัน แชร์ หนึ่งขออีก สองพัน แชร์ค่ะหนึ่งจะให้ลูกค้าดูเลขธูปแล้วใครเข้ามาแล้วฟังให้ดีนะหนึ่งให้เป็นเพียงแค่แนวทางหนึ่งไม่รับค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟไม่รับแม้แต่บาทเดียวไม่รับเลยเพราะฉะนั้นลูกค้าเข้ามาแล้วลูกค้าอยากได้แนวทางจากหนึ่งลูกค้าเอาไปเลยแล้วไปซื้อได้เลยแล้วลูกค้าจะถูกกี่หมื่นกี่แสนกี่ร้อยกี่พันกี่บาทก็ตามหนึ่งไม่รับค่าน้ำใจลูกค้าทั้งนั้นหนึ่งขอแค่เพียงลูกค้าเข้ามาแล้วลูกค้าช่วยหนึ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนึ่งหน่อยแค่นั้นพอนะคะแอดมินเช็คคนดูตอนนี้กี่คนคะและยอดแชร์กี่แชร์คะหนึ่งจะให้แคปแล้วค่ะ
สามหมื่นแปด